ครับผมนี่การแจกสูตรล้างปลายังไงให้ไม่มีกลิ่นคาวนะครับผม นี่ครับปลาดุกครับเราจะล้างไงไม่ให้ไม่ให้มีกลิ่นคาวดูครับขั้นตอนแรกครับ น้ำส้มสายชูครับ ใส่ลงไปเลย ตามด้วยน้ำเปล่าครับผม ครับผม แล้วก็ล้างเลยครับ นี่ครับ ล้างน้ำส้มสายชูก่อนนะครับผม แล้วก็ล้างเอา เลือดปลาคาวปลาออกไปนะครับผมน้ำส้มสายชูครับ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมนี่ครับเราจะได้ปลาเลือดปลาคาวปลาแล้ว ออกเลยก่อนครับผมแล้วก็เอา ไปพักน้ำก่อนนะครับผม หนึ่งน้ำเรียบร้อยครับ น้ำแรกเป็นน้ำส้มสายชูครับผม รอบที่สองนะครับ คือเราล้างด้วยเกลือครับ นำเกลือลงไปครับเกลือทรายครับแล้วเกลือเม็ดก็ได้ ตามด้วยน้ำครับ แช่เหมือนเดิมครับผม รอบแรกล้างด้วยน้ำส้มสายชูรอบสองล้างด้วยน้ำเกลือครับผม จะทำให้ปลาไม่มีกลิ่นคาว หายห่วง แล้วก็ล้างเลยครับ ตอนนี้ล้างน้ำเกลือก็เสร็จอีกเรียบร้อยครับนี่ครับดูเนื้อปลาจะเป็นสีแบบ เป็นสีเนื้ออย่างเดียวครับไม่มีคาวเลือดไม่มีคาวปลาแล้วนะครับผม เราล้างด้วยน้ำเกลือครับผมรอบที่สองครับ แล้วก็เก็บ พักน้ำเหมือนเดิมครับผม ล้างเสร็จก็เก็บเหมือนเดิมพักน้ำเหมือนเดิมนะครับ ครั้งสุดท้ายนะครับผม เราล้างด้วยน้ำเปล่าเฉยๆครับ ล้างเลยครับ ล้างด้วยน้ำเปล่าอีกรอบหนึ่ง เป็นเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับเราจะได้เนื้อปลาแบบไม่มีกลิ่นคาว ของปลาเลยนะครับผมดูสะอาดมากครับผม สะอาดมากกว่าเมื่อกี้ครับนี่ครับคือสูตรล้างปลายังไงไม่ให้คาวครับผม ลองไปทำดูนะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย